กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้นะฮะยังว่างอยู่เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะใครสนใจสินค้ามาลงราคาไม่แพงเลยฮะราคาประหยัดมากๆเลยนะฮะสนใจเบอร์อะไรฮะ
ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าบอกอีกรอบบอกอีกครั้งฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หาสปอนเซอร์ใจดีมาตั้งอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม
เออ นะเวลามีเต็มสปอนเซอร์ก็จะเข้ามาเยอะดิฉันก็จะปวดปวดปวดหัวเพราะว่ามันมันไม่สามารถที่จะแบ่งช่วงได้
อืม ราคาแพงไหมคุณแม่
ไม่แพงถูก
อุ้ยช่วงแบบดีเนาะเราก็ช่วยเหลือกัน
ถูกมากทั้งทั้งเดือนทั้งเดือนช่วยเหลือกันในสภาวะโควิดนะฮะเชียร์ให้ตายเชียร์ให้สู้ตายเลยนะฮะ
ครับ อ่า
อ่ะไม่เอายังไงคุณนายแจ็คคุณแจ็คฟีนิกซ์ใช่ไหม
เรา เพื่อนแม่ใช่ไหมรู้จักการ
เป็นรู้จักกันคุณพี่แจ็คหรือว่าหรือว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นๆฉันจะต้องเท้าความก่อน
บอกว่าอาแมน อ้าว
คุณนายแจ็คหรือแจ็คฟีนิกซ์เนี่ยรู้จักกันแกน่ารักก็เป็นเจ้าของร้านร้านตัดผมฟีนิกซ์
เออ ครับ
แกเป็นคนน่ารักพี่แจ็คเนี่ยพี่แจ็คทำไมเหรอ
พี่แจ็คเนี่ยนะฮะตอนนี้เขาก็บอกว่ามันมีกระแส ที่เธอเนี่ยก็ออกมาพูดเกี่ยวกับอแมนด้านะฮะเพราะบอกว่าอแมนด้าเนี่ยตกรอบเพราะว่าฟันเยอะฟันยื่นนะฮะประเด็นที่อแมนด้าไม่มงเนี่ยบอกว่าเข้ารอบสิบคนไม่โอเคแล้วเพราะไม่ใช่แบบว่าเรื่องอื่นหรอกแต่จะเป็นเรื่องเพราะเธอเนี่ยมีรูปร่างฟันเยอะฟันยื่นจริงหรือเปล่าเอาเรื่องนี้ประเด็นนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นกระแสที่ล่าสุดเลยแล้วก็คือเราไม่ได้จะมีเนื้อหาข่าวอะไรจะให้คุณแม่ได้พูดกัน
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงเปิดเสียงฟังหน่อยได้ไหมเปิดเสียงฟังหน่อย อ๋อเหรอเปิดเสียงไม่ได้อีกแล้วเวรกรรมนะคะ
อ่า อ่าไม่เป็นไร
เออก็ก็คุณแจ็คก็บอกว่าฟันเหยินนะนะฟันเหยินฟันยื่นฟันเหยิน
เดี๋ยวไปใส่เอา ฟันเยอะ
ฟันเยอะอะโอมองไง
มองตอนนี้เหรอโอ้มองตอนนี้คือปกติ
เออ มองว่าพี่แจ็คเป็นยังไง
นึกว่าให้มองคุณอแมนด้า
มึงกลับบ้านมึงกลับบ้านทางไหน
อะไรนะ
มึงกลับบ้านทางไหน
กลับบ้านทาง
เออเดี๋ยวกูจะได้บอกให้แจ็คมาตีมึงถูก
ไม่ เกี่ยวอะไรกัน โอเป็นลูกแม่นะแม่เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกับพี่แจ็ค
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ฉันกลับตั้งแต่บ่ายแล้วหล่อน ถึงเย็นหล่อนจะบอกว่าตอนเย็นๆมันกลับบ้านแจ็คมาตีมันเลย
ไม่เกี่ยว โอไม่เกี่ยวโอมแค่พูดว่า
โอ๊ยแล้วทัวร์ลงคุณนายแจ็คไหมอ่ะ
ถ้าให้มองอะไร ก็ก็ลงในระดับหนึ่งนั่นแหละ
ลงคุณนายแจ็คไหม
มันก็ลงในระดับหนึ่งแต่ว่า
คุณนายแจ็คแกก็มีเรื่องราวของแกไปเรื่อยๆแหละครับหลังๆแกก็ไลฟ์อย่างเงี้ยบ่อยนะฮะคุณนายแจ็คเนี่ยบางทีก็ไลฟ์ๆแล้วก็บอกร้องไห้
อืม
แล้วคิดว่าไม่อยากเป็นกระเทย
อืมอืม
ทำไมอึกล่ะ
ก็เออเจ็
ทำอึอีอีนี่
อ่ะอ่ะ
เมื่อกี้จะบอกว่าแจ็คไม่อยากเป็นกระเทยบอกว่าที่บ้านไม่อยากให้แจ็คเป็นกระเทยแล้วแจ็คก็ไม่อยากจะเป็นกระเทยทำไมเธออึกล่ะ
ครับ เออ ไม่ได้อื้อกันเลยอืม
เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นผู้ชายนะ
ครับ
เออเขาเพิ่งจะมาเป็นผมยาวเนี่ยไม่กี่ปี
อืม
เมื่อก่อนพี่แจ็คเป็นผู้ชายมาก่อนเออ
เออ เป็นผู้ชายแท้เลย
ก็แต่งเป็นผู้ชายอ่ะเออนะคะก็
ครับ ครับ
ตอนนี้ ประสบปัญหาไงประสบปัญหาคือร้านคุณนายแจ็คเนี่ยเขา มันเจอโควิดไง
อืม
นะคะแล้วก็รายได้ก็มันก็ทุกที่นะไม่ต้องไปแจ็คหรอกทุกคนก็โดนกันหมดเลยนะคะสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ
อืม อืม
เรื่องโรคระบาดเรื่องเรื่องเรื่องสถานการณ์เศรษฐกิจกับความสวยความงามเนี่ยมันก็กระทบแค่นิดๆหน่อยๆ
อืม
แต่พอเจอเรื่องโรคระบาดแล้วนะฮะแล้วก็มันก็มันก็แย่มันก็แย่นะฮะแจ็คฟีนิกซ์นะฮะ
เป็นยังไง ครับ เอานี้ก่อนเนี่ยเอาเรื่องฟันเยอะฟันยื่นก่อนอแมนด้าเนี่ย
อันก็แค่แกวิจารณ์ก่อนเดี๋ยวฉันจะวิจารณ์ตาม
ใครอ่ะ
แกวิจารณ์ก่อนว่าพี่แจ็คพูดถูกหรือเปล่าก็เมื่อกี้ก่อนจะเข้าแกบอกว่าพี่แจ็คพูดถูกเนี่ย
อ่า ไม่ใช่
เออ
คือตอนแรกอะไม่รู้ว่าฟันไอ้ฟันยื่นฟันเยอะคือหมายถึงตอนไหนไง
ก็ตอนล่าสุดนี้ไง
ไม่รู้ว่า
ก็พูดถึง MissUniverse นี่ไง
ตอนล่าสุดไม่อ่ะเฉยๆองว่าอแมนด้าก็เฉยๆอ่ะ
คืออแมนด้าเนี่ยตอนเป็นมิสแกรนด์ภูเก็ตเนี่ยเขาก็สวยอยู่แล้ว
เออ
ตอนน้องมิสแกรนด์ภูเก็ตเขาสวยอยู่แล้วแต่ว่าตอนนู้นน่ะตอนที่เป็นแกรนด์ภูเก็ตนะคะตอนที่น้องเป็นแกรนด์ภูเก็ตอ่ะ
ครับ
เขาก็จะมีห้องเสื้ออันนึงแล้วก็ช่างแต่งหน้าแล้วก็ทีมสตูชื่อโบโบ
อืม
โบโบสตูดิโอ
อือฮึ
โบโบก็แต่งให้อแมนด้าสวยเชียวนะคะแล้วก็มาประกวดมิสแกรนด์ปี สองพันสิบหก
อืม
ปีนั้นเนี่ยก็มาเจอลูกสาวฉัน
ครับ
แล้วก็แพ้ <laughs> ก็ได้แค่สิบ
อืม ครับ
แล้วอแมนด้ามันเป็นเลือดนักสู้ไง
อืม
มันเลือดนักสู้ไงมันก็ไม่หยุดไงมันก็ยังมาอีกไงก็ยังไปประกวด
อืม
MissUniverse ต่อ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยน้องเขาประสบความสำเร็จนางงามต้องเป็นเหมือนอแมนด้านะ
ครับ อืม
ก็ต้องมีเลือดนักสู้
ต้องสู้กัน
ต้องสู้
ให้ถึงที่สุด
ตกเวทีนี้ไม่เป็นไรช่างมันเก็บของเดี๋ยวปีหน้าปีหน้าสิ้นปีเอาใหม่
เออ ห้ามนอย อืม
ปีหน้าสิ้นปีเอาใหม่มันจะต้องมีสักวันที่เราจะต้องชนะนั่นแหละเข้าสิบคนก็ไม่เป็นไรลูกนะฮะอย่างน้อยก็ได้เข้าสิบคน
เออ ครับ ประสบการณ์ ที่ดี
ประสบการณ์ไม่ดี
ไม่ประสบการณ์การแข่งขันไง
ประสบการณ์ไม่ดี ประสบการณ์ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ นะคะ
เวทีไหน
MissUniverse
เออ
นั่นแหละแล้วก็นี่แหละค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
อืม
ส่วนจะเยอะฟันเยอะฟันเหยินไหมก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน
ครับ
คุณนายแจ็คอาจจะมองว่าฟันเหยินฟันเยอะ
อืมฟันยื่น
เออแต่บรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี เขาก็มองว่ามันพอดีแล้วมันสวยแล้วมันสวยแล้วถ้าถามพี่เต๋าเนี่ยมองในระดับนี้มันไม่ใช่คนฟันเหยินนะเขาถือว่าฟันเขาฟันเขาก็เรียงสวย
เออก็สวยอยู่ ได้ เรียงดี
เรียงสวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถามว่าฟันเหยินไม่ไม่ใช่คนฟันเหยินนะคะหรือฟันเยอะนะคะเออนะคะแล้วถ้าเกิดฟันเหยินน่ะอิสราเอลไม่เหยินกว่าเหรอ
อืม ครับ อืม
ข้างๆนะ
อืม
เออ นั่นแหละมันเป็นเรื่องปกติค่ะนางงามมันต้องฟันขาวๆนะคะ
ต้องยิ้มให้กว้างกว้าง
มันต้องยิ้มอืมมันไม่เกี่ยวกับฟันเยอะฟันเหยินนะคะแต่เหยินหมายถึงว่าเหยินแบบเหยินออกมาเลยอย่างเงี้ย
เออ ฟันเหยินนะฟันจอบเออ
เอาฟันจอบอย่างนั้นไม่ได้แต่เขาไม่ใช่คนฟันอย่างนั้นก็แค่ฟันเขาอาจจะมีซี่ใหญ่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดมันโดยรวมอยู่บนหน้าแล้วมันก็สวยไง
อ่า ก็คือเรียงสวยยิ้มสวยอ่ะเออ
อย่างสวยแล้วมาดูหน้าพี่แจ็คสิ
ครับ
ดูหน้าพี่แจ็คว่าพี่แจ็คต้องทำอะไรเพิ่มบ้างไหม
เออ
อ่ะดูหน้าแจ็คเร็วๆดูหน้าแจ็คหน่อยสิแจ็คฟีนิกซ์ คุณนายแจ็คนะฮะ
ไม่เกี่ยวนะตัดอันนี้ออกเลยนะ
ไม่นี่ไงคุณนายแจ็คเห็นไหมล่ะคุณนายแจ็คก็สวยเห็นไหมล่ะ
เออ เออ
อ่า
เฮ้ยเขาสวยก็จะไอ้นี่เลยอ่ะแบบ
อะไร
ดูเขาเขาดูดีออร่าพอแต่ก่อนอ่ะ
เป็นคนที่พูดจาโกหกมากเลยเนี่ย
ไม่โกหกเอาจริงๆเอาเอาดู
เพราะกลัวกลัวยายแจ็คมาตีถึงอะไรกัน
ไม่ได้กลัวพี่แจ็คเนี่ย เอาจริงๆไม่เอาพูดจริงๆดูพี่แจ๊คตั้งแต่ Socialcam คุณแม่ ตั้งแต่ยุค Socialcam
ไหนลองทำที่ทำท่าแจ็คตอน Socialcam สิ
ไม่เอา
อ๋ออ๋อแสดงว่าได้ดูจริงโกหก
เดี๋ยวไม่ขยัน
ต้องพูดได้สิเวลาแจ็คพูดอะไรใน
เดี๋ยวก็
Socialcam อ่ะเออ
ไม่เอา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 
เออไม่
เราเป็น เอฟซี เขาห่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น เอฟ ซี เหรอร้านเขาอยู่ตรงไหน
ๆไม่รู้
เออแล้วบอกเป็น เอฟ ซีเป็นเอฟ
เป็นเอฟซี
ซีก็ต้องรู้จักร้านคุณนายแจ็คสิ
เออ
อยู่นี่ไงร้านคุณนายแจ็คเนี่ยอยู่ตรงไอ้เนี่ยสยามสแควร์ป่ะเออ
อ้าวทำไมปะล่ะ
ฮะ
ทำไมปะล่ะ
ก็ฉันเคยไป
อ๋อ
ฉันเคยไปนางดูแลดาราดาราดีคุณนายแจ็คอ่ะนางน่ารัก
อืม ครับอ่ะจบเรื่องนี้ก่อนดีกว่ามาต่ออีกเรื่องหนึ่ง
ทำไมกลัวแจ็คตบเหรอ
นี่เดี๋ยวคุณจะเจอคุณนายแจ็ควีนิกนะฮะ
อ่าได้ไหมมา
อ่ะมาเรื่องนี้ดีกว่าอันนี้ไม่ได้คุณนายแจ็คฟีนิกซ์แล้วนะฮะอันนี้เป็นคุณคุณหญิงแอนนานะฮะพี่แอนนาทีวีพูนะ
ฮะ แอนนาเป็นคุณหญิงแล้วเหรอ
คุณหญิง
อ๋อเหรอ
สวยนะเมื่อวานเห็นไปออกรายการแฉ
เอาไหมติดต่อให้
อะไรล่ะเขาเคยมาช่องนี้แล้ว
เอาไม่ ไม่เห็นเธอบอกว่าสวยเดี๋ยวฉันติดต่อให้
ติดต่อไปไหนอะ
ก็เธอบอกว่าสวยไงเธอ
ไปร่วมงานกัน
ไม่ใช่ร่วมอย่างอื่น
เอานี้ดีกว่านี่มาดูเรื่องนี้
ถ้าแอนนาไม่ว่างเอาพี่จี้ก็ได้เดี๋ยวติดต่อให้เดี๋ยวกลับมาจากอเมริกาเดี๋ยวบอกให้
ตอนนี้อุ้ยไปเที่ยวสนั่นเลยตอนนี้นะฮะ
เที่ยวไปเถอะสงสารแกแกทำงานหนักเออ
เออเออนะฮะไปดูนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเพจแอนนาเนี่ยนะครับก็เป็นเพจ Facebook ได้มีการโพสต์เนี่ยนะฮะกรณีข่าวล่ามาแรง เอ็ม ยู สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ
ค่ะ
ก็คือปลายปีนี้นะปลายปีปลายปี
ปลายปีไม่ไม่ใช่ปลายปีไม่มีนะคะ
ปลาย ปลายปีนี้นะฮะโดยต้องนะครับจัดประกวดให้เสร็จภายในเดือนสิงหาคม ก็เห็นข่าวแชร์ใน Twitter ก็เยอะว่าคุณหญิงพอลล่าเนี่ยนะฮะหรือว่าคุณนายพอลล่าบอกว่าบอกสมาชิกทั่วโลกใช่ไหมคุณแม่
ไม่รู้ค่ะพูดมาเลยค่ะ
บอกว่าให้จะหาคนที่มงเนี่ย
เออ
ภายในสิงหาคมนี้ให้ได้
ค่ะ
ทางกองไทยเองจะจัดใหม่หรือว่าส่งนางรองไปดีคะ
อ๋อส่งน้ำตกเหรอคะ
เออ นางรอง
น้ำตกนางรอง
หรือเจ็ดสาวน้อยดีคุณแม่
นางรองดีกว่ามัน
นะลองลองดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ก็สรุปว่ายังไงแม่เรื่องนี้เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรครับเมื่อวานแชร์กันเยอะก็เลยมาถามคุณคุณแม่ดีกว่าเพราะคุณแม่เองก็นะ
เออเขาเขาเขาไม่ส่งนางรองนะคะเขาจัดค่ะ
สรุปว่าหาใหม่หมด
หาใหม่ค่ะเขาหาใหม่เขาหาใหม่เขาไม่ส่งนางรองไปนะคะเขาจัดค่ะเขาจัด
อืม ครับ
เขาจัดเพราะว่าพี่ปุ้ยแกก็เดี๋ยวแกกลับมาแล้วนี่วันนี้แกเมื่อวานวันนี้แกถึงแล้วนี่เออแกก็จัดนะคะ
อ่า อืม ครับ
แกก็จัดนะครับเพราะว่าแกก็ต้องทำธุรกิจเพราะว่า MissUniverse ก็ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเออ เป็นงานของบริษัท ที พี เอ็น นะคะเป็นธุรกิจหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาต้องจัดอย่างแน่นอน
ครับ อืม
แล้วยิ่งอแมนด้าไปทะลุเข้าถึงสิบคนอาจจะแบบว่ามีกระแสว่าทำไมไม่เข้าห้าทำไมไม่มงอย่างเงี้ยอันนั้นก็แล้วแต่นะลูกนะ
อืม ครับ
เราเหนื่อยที่จะพูดกันแล้วเพราะว่าเราก็ด่ากันจนหนำปากพวกเราไปหมดแล้ว
อืม
อย่างนี้แล้วกันก็จัดแล้วกันนะคะจัดก็จะต้องมาดูกันอีกทีว่าใครจะมาบ้างเห็นเขาบอกกุ้งกุสุมาจะมาเหรอน้องกุ้งกุสุมา
อืม อืม
รู้จักเปล่า
คือได้ยินชื่อแล้วทำไมเห็นว่าเหมือนชื่อเขาเป็นทัวร์มีกระแสที่ไอ้เนี่ยแม่
ก็ตอนแรกเขาประกาศว่าเขาจะไม่มาอีกแล้วนะเวทีนางงาม
ก็เห็นกระแสลงมากเลยนะ
เออเขาบอกว่าน้องจะไม่มาแล้วอยู่ๆน้องก็จะมาอีกกุสุมากุสุมาเออเขาจะไปเจอชาลิตาไง
เออ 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 เออ
ชาลิตาไอเนี่ยน้ำตาลนะเออนะฮะ
ครับ
ก็
แล้วก็เหมือนว่าจะกลับมาแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมจำคำพูดนั้นได้อยู่นะเห็นหลายคนพูดแชร์กันโดยเฉพาะใน
กลับมาก็ไม่ได้หมายความว่าจะชนะ
เออ
เพราะเราไม่รู้ว่าตัวเด็ดๆตัวไหนจะมาอีกบ้าง
ครับ
มันมีหลายตัวที่เขาจะเบนเข็มมา MissUniverse
แม่ว่าแม่ว่าปีนี้เนี่ยอแมนด้าว่าเป็นแบบแข็งแล้วนะแล้วดูในรอบด้านแล้วแม่ว่าปีถ้าเขาจัดใหม่เนี่ยเขาจะเอาไปฟาดที่มันหนักกว่าเดิมไหมหรือว่าจะปล่อยละ
เขาก็ต้องเอาแข็งเหมือนเดิมนั่นแหละไป
อืม
มันก็ต้องส่งดีๆไปให้เขาอะให้เขาได้เลือกอะ
อืม ครับ
เราสมมุติว่าปีนี้เราไม่ได้แล้วเราไป
ใช้คำว่าให้เขาได้เลือกเหรอ
เขาต้องเลือกสิป้าพอลล่าเขาเลือกนะ
แล้ว แล้วเลือกไหม
ฮะ เขาเลือกพอเลือกเสร็จก็เออเอาเอาเขาไม่เอาเพราะว่าเขาเอาสปอนเซอร์
<laughs> เออนั่นแหละ
นะคะเออเดี๋ยวแม่ว่าปีนี้แม่จะส่งคนหนึ่ง
เออ เหรอ
ชื่อชะโอม
อีกแล้วเหรอ มิสอะไร
มิสดาม
ข้างในขำเก่งเนาะ
นั่งเทียนจนมิดดาม
ว้ายนั่งเทียนอะไรกัน ไหนทำท่าใหม่ดิแม่นั่งเทียนไง
มิดดาม
ไม่ไปหรอ ไปทำไม อะไรอีกอะเออเออน่ารักใช่ไหมแม่บอกแม่บอกว่าอะไร
ว้าว ตอแหล
<laughs> เพราะบางคนมันไม่เห็นปากไง
เออเขาเห็นตาแม่เขาก็รู้แล้วว่าคุณท่านพูดอะไรอ่ะ
เออ เออแม่ชมลูกว่าน่ารักอืมเออน่ารักไงใช่ไหมน่ารักอืม เนี่ยตาเหลือกนี่เขาออกว่าน่ารักมากไงน่ารักมากไง
อ๋อ เวลาหมดแล้ว
หมดอะไรละช่วงหน้าคอมเมนต์หน้าเมาส์
โอ้ยเหนื่อย พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ